ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาไปชมน้องแมวครับ น้องแมวที่เลี้ยงไว้ห้าตัวนะครับ มีชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า น้องหนึ่งบังแล้ว น้องหนึ่งบังแล้ว น้องหนึ่งออกก่อน น้องหนึ่งออกก่อน จะถ่ายน้องพลอย น้องหนึ่งออกก่อน จะถ่ายน้องพลอย นี่นะ น้องพลอยมาจากกรุงเทพนะครับ เอามาจากกรุงเทพ เกิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ก็อายุสิบกว่าขวบแล้ว อายุสิบกว่าปีแล้วครับ แก่แล้วครับ นี่ฮะ น้องพลอยครับ น้องหนึ่งเข้ามาอยู่ที่หลังก็ น้องพลอยก็เป็นคุณย่าแล้วครับ นอนกินแล้วก็นอนครับ อันนี้น้องพลอยนะครับ มาจากกรุงเทพนะฮะ มาอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่เล็กๆตอนอยู่กรุงเทพแล้วก็เอามาอยู่ด้วย น้องพลอยก็เกิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้น้องพลอยน้องหนึ่งก็อยู่มาอยู่ที่หลังก็รักเหมือนแม่นะครับ เหมือนย่าครับ ส่วนตัวนี้ชื่อแฮปปี้แฮปปี้ ส่วนนี้ชื่อแฮปปี้ครับ เอามาจากกรุงเทพเหมือนกันครับ เกิดหลังน้องพลอยประมาณห้าปีได้ครับ เอามาจากกรุงเทพ แฮปปี้ก็เป็นแมวที่ขี้กลัวนะฮะ ขี้กลัวเข้าไปใกล้ไม่ได้ อันนี้นอนนะฮะ นอนอยู่หลังกรงนะครับ ตอนเรามาก็ขังกรงนี้ไว้ แฮปปี้นะ ชื่อแฮปปี้ แม่ก็ชื่อไอ้ถุง ถุงตายไปแล้วแม่ก็อยู่กรุงเทพ ก็มาจากกรุงเทพด้วยครับ มากับน้องพลอยนะครับ อันนี้ชื่อว่าแฮปปี้ แฮปปี้ ลืมตาหน่อย ตัวนี้ชื่อน้องหนึ่งครับ น้องหนึ่ง น้องหนึ่ง อายุปีกว่าครับ อายุปีกว่า แม่เขาตายไปแล้วก็เขาก็มีพี่ มีพี่น้องรวมทั้งหมดสามตัว น้องหนึ่งเป็นตัวแรกเข้ามาในบ้าน แม่ก็ตายเขาหิวก็มาขอกินอาหาร ก็เลยเลี้ยงไว้ครับ น้องหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าน้องสมศรีครับ น้องสมศรี ลายก็จะเหมือนแม่ของเขานะฮะ ตอนที่แม่ก็อยู่จะลายนี้เลยครับ ลายสามสีนะฮะ แต่ตัวนี้ชื่อว่าสมศรีนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ น่ารักไหมครับ สมศรีหันหน้ามา สมศรีหันหน้ามา อ่า หนึ่งตัดหน้าไปแล้ว อ้าว ลืมตาหน่อย ลืมตา น้องสมศรีนะครับ อายุปีกว่านะครับ ตัวนี้ชื่อว่าน้องทองครับ น้องทอง เป็นน้องเล็กนะฮะมาที่หลังเพื่อนเลย แต่ก็มาไล่ๆกันนะฮะ พี่น้องสามสามตัว มีสมศรีน้องหนึ่งแล้วก็น้องทองนะฮะ แม่ก็ตายนะครับ อ้าววิ่งหนีเลย วิ่งหนีเลย เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ